ค่ะมาติดตามข่าวกันต่อนะคะสำหรับจังหวัดขอนแก่นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณช่วงสัก 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
น้ำท่วม ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะคะโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดค่ะเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ยต้องนำเรือท้องแบนของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 เข้าไปช่วยเหลือทั้งนักเรียนบุคลากรของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะคะหลังจากที่น้ำท่วมอยู่รอบโรงเรียนแล้วก็กัดเซาะกำแพงจนกำแพงเนี่ยพังน้ำมันก็เลยไหลเข้าไปท่วมพื้นที่โรงเรียนได้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือค่ะเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนด้วย
ฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย บุคลากรเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตานะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำเรือท้องแบนไปช่วยจากนั้นก็ส่งต่อขึ้นรถทหารก่อนที่จะนำไป
ฮะ
ไว้มอบที่สถานที่ที่ปลอดภัยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนคือคุณประโยชน์อ่อนทรัพย์นั้นบอกว่า หลังจากเริ่มมีการประกาศเตือนพายุเซินกาแล้วก็เริ่มท่วมรอบโรงเรียนตั้งแต่เมื่อ 27 กรกฎาคมจนกระทั่งช่วงค่ำวานนี้เนี่ยน้ำเนี่ยกัดเซาะกำแพงที่ด้านข้างตึกอำนวยพังนะคะจากนั้นไม่ถึง 10 นาทีค่ะน้ำเนี่ยล้อมรอบพื้นที่โรงเรียนหมดเลยในโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียน 90 คนแล้วก็บุคลากรอีก 20 คนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนอาคารเรียนบนห้องพักก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยและทางจังหวัดให้รับทราบเพื่อเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านหมดแล้วแล้วก็โรงเรียนนั้นปิดอย่างไม่มีกำหนดค่ะจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของเราว่าขณะนี้เป็นยังไงบ้างคุณระรันรอนหมื่นกัญญาผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นของนิว18ค่ะสวัสดีค่ะคุณระรันรอน
สวัสดีค่ะ คุณรัฐวุฒิและคุณกิติมาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมยังคงทรงตัวนะคะ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็สูงอยู่ประมาณ1เมตร80 เซนนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือนั่งเรือท้องแบนจากที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้เพื่อเข้าไปรับ นักเรียนและบุคลากร แต่การขนย้ายเป็นไปด้วยความยากลำบากพอสมควรค่ะ เพราะว่า
ครับ
นักเรียนเนี่ย คือผู้พิการทางสายตาการขนย้ายก็เลยจะค่อนข้างลำบากและต้องระวังเรื่องความปลอดภัยพอสมควรค่ะ
อ่าฮะ ครับน้ำตอนนี้อยู่ที่1.80 เมตรเนี่ยน้ำมาจากไหนยังไงฮะคุณรัตนรอนฮะ
น้ำก็คือจากการที่ฝนตกเมื่อวันที่ 26 นะ
ครับ
ค่ะ
คะ ก็ เข้ามาเรื่อยๆ
อือฮึ
จนปริมาณน้ำสูงขึ้นเมตร 20แล้วได้กัดเซาะ
ค่ะ
กำแพงของโรงเรียนพัง แล้วน้ำก็ได้ทะลักเข้าไป
ครับ
โดยปกติแล้วบริเวณนี้จะมีการท่วมขังแบบนี้ทุกปี แต่ว่าปีนี้ปริมาณน้ำมามาก แล้วก็มาเร็ว
ฮะ
ก็เลยการป้องกันก็เลยทำได้ไม่ทันท่วงทีอะค่ะ
มันเป็นน้ำป่าหรือว่าน้ำที่มาจากลำน้ำครับคุณรัตนรอน
ค่ะ
ก็เป็นน้ำจากฝนจากปริมาณของฝนที่ตกลงมาค่ะ แล้วก็เป็นน้ำจากคลองบึงตามท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
ล้นขึ้นมาค่ะ
ครับ
อะฮะ
ตอนนี้นอกจากที่โรงเรียนแล้วมีจุดไหนที่ได้รับผลกระทบอีกบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีประชาชนที่อยู่ในละแวกตำบลบ้านเป็ดถนนมะลิวัลย์ทั้งหมดเลยนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เบื้องต้นก็ช่วยขนย้ายสิ่งของจำเป็นและประชาชนออกมาก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะมีการแจกถุงยังชีพค่ะ
ค่ะแล้วประชาชนที่ต้องอพยพออกมาเนี่ยไปพักที่ไหนไปอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ครับ
โดยส่วนมากแล้วก็จะมีบ้านญาติอยู่ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ฮะ
ก็เลยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
มีหน่วย ค่ะมีหน่วยราชการอยู่ใกล้ๆแถวโรงเรียนนั้นบ้างไหมคะที่อาจจะมีปัญหาหรือประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ
ก็ตอนนี้ก็มีเฉพาะโรงเรียนกับประชาชนเท่านั้นค่ะในละแวกนั้นค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ไฟฟ้าอะไรยังใช้ได้ไหมครับในบริเวณที่มีน้ำท่วมอยู่
ใช้ไม่ได้เลยค่ะเพราะน้ำท่วมสูงมากตอนนี้ก็คือต้องตัดไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ
ครับมีความต้องการความช่วยเหลือสิ่งของอาหารยารักษาโรคอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็คือต้องการอาหารและน้ำ
ค่ะ
สำคัญมากค่ะ
ค่ะ
ไปบริจาคได้ที่ไหนฮะ
บริจาคได้ที่ ผู้ว่าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะอ๋อ
ครับ
หน่วยงานของป้องกันสาธารณภัยค่ายศรีพัชรินทร์และสถานีตำรวจทุกพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นบริจาคได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ยังน่าเป็นห่วงนะเมตร80นี่ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ
เมื่อคืนนี้2เมตรพอมาถึงเช้าเนี่ยลดลงไปแค่20เซนติเมตรเท่านั้น
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูเผื่อมีสถานการณ์อะไรจะได้รายงานให้ทราบต่อไปนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกรมอุตุเองเนี่ยประกาศเตือนภัยพายุเซินกาค่ะถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตามแต่ว่ายังทำให้หลายพื้นที่นั้นฝนตกหนักนะคะแล้วก็หลายพื้นที่อย่างที่คุณเห็นเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่เลยค่ะ
นะครับ ฮะ
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพายุดิเปรสชันเซินกาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะคาดว่าจะปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็จะสลายตัวในระยะต่อไปแต่ว่าก็จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยเนี่ยมีกำลังแรงค่ะเพราะฉะนั้นฝนยังอยู่นะคะฝนยังไม่ไปไหนยังคงตกชุกหนาแน่นอยู่แล้วก็บางที่นั้นอาจจะมีฝนตกหนักด้วยค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ
ซึ่งหลายจังหวัดได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักอย่างเช่นพิจิตร
อือฮึ
น้ำป่าจากเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไหลผ่านบ้านคลองมุงที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอสากเหล็กนะคะน้ำเนี่ยเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยจนเจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านต่อไปค่ะ
ครับส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับฝนตกลงมาต่อเนื่อง ในพื้นที่ทางตอนบนเนี่ยก็ทำให้น้ำป่าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไหลบ่าเข้ามาท่วมนะครับถนนสายบ้านอ้อยช้างงามบ้านเข้านางต่วมเป็นระยะทางกว่า5กิโลเมตรแล้วก็ยังถูกน้ำกัดเซาะเป็นหลุมเป็นบ่อ รถที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนอกจากนี้น้ำบางส่วนก็ยังไหลเข้าไปท่วมในพื้นที่ทางการเกษตรจนได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ พิษณุโลกมีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาต่างๆในหลายพื้นที่ครับโดยเฉพาะที่น้ำตกชาติตระการที่อำเภอชาติตระการนะครับมีน้ำป่าไหลลงมาจากเทือกเขาน้ำเนี่ยสีแดงแล้วก็ขุ่นอย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับไหลทะลักลงมาจากชั้นบนสุดของน้ำตกแล้วก็เอ่อล้นมาที่ชั้นล่างสุดก่อนจะไหลท่วมทางเดิน
ค่ะ
ตามพื้นด้านล่างจนอุทยานเนี่ยต้องเร่งปักป้ายเตือนอันตรายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ไปต่อกันที่ยโสธร ยโสธรนี่น้ำท่วมหนักเช่นเดียวกันครับ ทหารจากค่ายบดินทร์เดชาก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะที่พื้นที่บ้านซ่งแย้ที่หมู่ที่2หมู่ที่7หมู่ที่9ตำบลตำเตยคำเตยนี่นะครับหลังจากที่มีน้ำท่วมจะได้รับความเสียหาย บ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปหลายสิบครัวเรือนนะครับโรงเรียนบ้านซ่งแย้ประกาศหยุดเรียนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ส่วนที่มหาสารคามค่ะ ทหารต้องลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณสะพานห้วยโนนเมืองทางหลวงแผ่นดินหมายเลข208ที่บ้านหนองสะพังโกสุมพิสัยนะคะหลังจากถูกน้ำกัดเซาะจนสะพานขาดแล้วก็น้ำไหลบ่าท่วมถนนสูง50เซนติเมตรรถทุกชนิดไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรได้ต้องประกาศปิดถนนนะคะโดยใช้ทางเลี่ยงหมายเลข2322จากอำเภอโกสุมพิสัยไปอำเภอเชียงยืนมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นเป็นระยะทาง50กิโลเมตรค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอีกกว่า20เซนติเมตรนะคะทำให้ระดับน้ำหน้าวัดชัยวัฒนารามที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ยนะคะมีน้ำสูงขออภัยค่ะเหลือพื้นที่อีก30เซนติเมตรก็จะเสมอตลิ่งแล้วนะคะ
ครับ
บ้านเรือนที่อยู่ริมคลองรอบเกาะเมืองอยุธยาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นวงกว้างขณะที่ตำบลบางยี่โทอำเภอบางไทรน้ำเนี่ยเริ่มล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนอีกรอบหนึ่งประชาชนต้องใช้เรือค่ะเพราะว่าไม่สามารถจะใช้ ยานพาหนะอย่างอื่นได้นะคะแล้วก็ต้องเร่งขนย้ายของไปไว้ที่สูงค่ะ
ครับ อันนี้ก็เรือประดิษฐ์เองนะ
อืมค่ะ
ใช้โฟมเลยครับนี่แหละฮะก็วิถีชีวิตที่ต้องผูกพันอยู่กับน้ำอยู่กับฝนอย่างนี้
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับรัฐบาลก็มีการเปิดศูนย์ขึ้นมาเพื่อที่จะรับบริจาคแล้วก็จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆเดี๋ยววันที่4 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีการหารือกันเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆที่จะให้การช่วยเหลือครับ คุณจิรชัยมูลทองร้อยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของการเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาคช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมทั้งภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล เลขบัญชีอย่างที่เห็นนะครับ 06895-0 ซึ่งประชาชนสามารถที่จะร่วมบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ผ่านทางบัญชีที่เห็นอยู่
ถ้าคุณจำได้คราวที่แล้วที่น้ำท่วมที่ภาคใต้ที่มีพี่ตามมาค่ะดิฉันบริจาคผ่านช่องทางของสำนักปลัดเนี่ย
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งเป็นใบเสร็จมาเพื่อจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
ตามโครงการในครั้งก่อน
ตามโครงการครั้งก่อนครั้งนี้เดี๋ยวเราฟังดูนะคะ
นะครับ 4 สิงหาคมนี้จะมีการหารือกันเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีวงเงินที่ยังค้างจากการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมทางภาคใต้ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ 700 ล้านบาทซึ่งทางคุณออมสินชีวพฤกษ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะประชุมคณะกรรมการวันที่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
4 สิงหาคมนี้
ค่ะ
จะพิจารณากันในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือซึ่งย้ำนะครับว่าจะเป็นคนละส่วนกับการช่วยเหลือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาก็จะมีงบประมาณของเขาในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดละ 20 ล้านบาทอยู่แล้วในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนเงินช่วยเหลือของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจะเป็นการเยียวยาเพิ่มเติมอย่างเช่นกรณีของการเสียชีวิตก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 50,000 บาทส่วนกรณีที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายถ้าทั้งหลังก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 200,000 บาทแต่ถ้าหากว่าเป็นความเสียหายบางส่วนก็จะมีการพิจารณาจำนวนเงินช่วยเหลือตามสภาพความเป็นจริงครับ
ค่ะ
ในส่วนจังหวัดเนี่ยมีงบ ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับของ จังหวัดละ20 ล้านนะครับโดยกรมป้องกันภัยฝ่ายเรือนเนี่ยมีเงินสำรองจ่ายให้กับทางจังหวัดจังหวัดก็ต้องกำหนดเป็นพื้นที่ภัยพิบัติตามระเบียบนะครับตรงนั้นเป็นเบื้องต้นแต่ของเราเองเนี่ยเป็นกองทุนกลางนะครับอย่างภาคใต้เนี่ยเราก็ช่วยเหลือไปลักษณะที่ว่าผู้ประสบเหตุเสียชีวิตนะครับ แล้วก็บ้านเรือนเสียหายนะซึ่งการช่วยเหลือจะไม่เป็นการซ้ำซ้อนกันนะครับงั้นถ้าจังหวัด มีขีดความสามารถดำเนินการช่วยเหลือไปก่อนก็ใช้เงินของจังหวัดมาไปนอกเหนือจากนั้นจะมาขอรับเงินจากกองทุนนี้ และท่านรัฐมนตรีออมสินในฐานะประธานกองทุนเนี่ยนะครับท่านได้สั่งการมาที่ผมบอกว่าให้เร่งรัดการดำเนินการ ที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยที่ภาคเหนือกับภาคอีสานขณะนี้นะก็ได้เตรียมการประชุม คณะกรรมการกองทุนเนี่ยในวันที่ 4 สิงหาคมเวลา 10 นาฬิกานี้อันนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็กราบเรียนท่าน ในเป็นการภายในว่าหลักเกณฑ์หลักการก็คงจะคล้ายกับทางภาคใต้ก็คือผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตนะครับเราจะช่วยเท่าไหร่บ้านถ้าหากว่าเสียหายทั้งหลังจะช่วยเท่าไหร่นะครับเสียหายบางส่วนจะช่วยเท่าไหร่อันนี้เป็นหลักการที่เราช่วยภาคใต้อยู่แล้ว
ค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะหลังพายุโซนร้อนเซินกาพัดผ่านเนี่ยช่วยเติมน้ำในเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากก็ถือว่ามีเรื่องดีด้วยนะคะแต่ว่ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยต้องรอพายุลูกใหม่เข้ามาเพื่อจะเติมน้ำในเขื่อนถึงจะมีน้ำพอเอาไว้ใช้ฤดูแล้งปีหน้าค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขื่อนภูมิพลนะคะในช่วงพายุเซินกาพัดผ่านเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเฉลี่ยวันละ 42.36 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะถือว่าน้ำเข้ามากที่สุดในรอบเดือนนี้เลยแต่ถามว่ามากจนพอไหมยังค่ะเพราะถือว่ายังน้อยกว่าเขื่อนสิริกิติ์ที่น้ำไหลเข้าวันละ 66.82 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลทำให้ขณะนี้มีน้ำต้นทุนสะสมทั้งหมดเนี่ย 6,343.18 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 47.12% นะคะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าพายุเซินกาที่พัดผ่านเข้ามาเนี่ยจะทำให้ทั่วทุกภูมิภาคมีฝนตกหนักบางแห่งที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่
ครับ
ท่วมล้นนะคะเกิดความเสียหายแต่สำหรับเขื่อนภูมิพลที่ต้องเอาไว้กักเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้งเนี่ยนะคะถือว่าฝนตกน้อยค่ะเพราะว่าฝนไปตกท้ายเขื่อนแล้วก็ไปตกที่บริเวณลุ่มน้ำยมและน่านทำให้ปริมาณกักเก็บน้ำเนี่ยยังน้อยอยู่ถ้าเกิดไปเทียบกับเขื่อนสิริกิติ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรอพายุลูกใหม่ที่จะมาเติมน้ำในเขื่อนภูมิพลให้มากขึ้นจะได้มีน้ำพอไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งของปีหน้านะคะ
อือฮึ ไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามกรณีของนายวัฒนาเมืองสุขถ้าโพสต์ให้กำลังใจธรรมดาไม่เป็นปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แต่โพสต์ข้อความที่ดูแล้วเข้าข่ายปลุกระดมจึงมีปัญหาล่าสุดโดนเพิ่มไปอีก1คดีเพราะว่าตำรวจสันติบาลไปแจ้งความดำเนินคดีครับ